เอาห่างๆหน่อยเอากากบาทไม่เอา
นะครับขอเสียงเงียบนะครับผมจะสัมภาษณ์ตรงนี้ ร้อยหรือพันผมจำไม่แม่นนะ ไม่จำเป็นต้องทำ
แบบต่างๆให้ครบองค์ประกอบเนี่ยมันสมบูรณ์แล้วแต่ถามว่าชาวบ้านรู้ไหมชาวบ้าน นั่นคือการ รีบทำไม่ได้ยาก
1 กิโล
นะครับ
ตัวแทน ของกลุ่มรักทุ่งสมอ
ครับ ครับ
เหมือนไหมเพราะเรามีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยใช่ไหมครับแต่ก็ไม่ได้ขัดข้องนะครับก็ยินดีทุกคนที่มีส่วนร่วมในการมี เสนอข้อคิดเห็นต่างๆในพื้นที่ของเราเอง
หมดเลยแต่ปอใหญ่
มาก ครับ 1 2 3ครับ1 2 3ครับ
ครับ มาเลย เขาศูนย์มาเลย ฝากด้วยนะครับเพื่อ ทุกของประชาชนคนที่สมอนะครับสารมาครับ
ช่วยพวกเราด้วย
ครับครับเรา
เดี๋ยวมาปลุกวิญญาณบ่อขยะหรือเปล่าฮะ